สวัสดีครับมาเจอกันจักตีหลักหกเช้าแน่เศรษฐีครับมาดูดูการลำวิ่งซ่อมจักรยานกันสีบูได้นะครับฮะ ไม่มี กลับเออ กลับเลยนะ
เดี๋ยวกูปั่นไม่ไหว
<laughs> ดีครับ ดูการลำวิ่งครับ ดูป้าดูครับ
ไม่หาปวดเข่าวะ
เดี๋ยวจัดรีวิววิวหน่อย ไหนแน่จ้าบ้า
วนวนวน
แค่นี้ แล้วจัดรีวิวก็ได้เดีย ตีจ่าแล้วครับ เออสมบัติแม่ยาย <laughs> เดือบเดือบ เรื่องนี้ไม่ปั่นนะแค่ปั่นนะครับ <laughs> นี่ ป่ะเดี๋ยวเราปั่นเลยดีกว่า <laughs> ดีครับ แล้วแล้ววิ่งกันปิดวิ่งกันปิดปิด มันจ่าทำเกมอ่ะ
นี่มึงต้องเอาเชือกมามัดแล้วปั่นลากไปด้วย
หนูไม่เชื่ออยู่เอาไหม
มามา
มาครับ
ยาวแค่ไหนวะ มันไม่ยาวอ่ะ
ไม่ยาวเลย
อ้าว
ไม่ยาวอะไรมีอยู่เนี่ย มันเพื่อนเอาออกไปเอง
ไหนอีกไหม มา เอาท้ายมาซ้ายซ้าย
ก็สำหรับคลิปนี้ช่างตีต้องขอจบก่อนนะครับ แต่ลากปานโอกาส โอเคครับ โอเคครับสวัสดีนะครับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปต่อไปครับ